นี่
สวัสดีครับชาวเกมเมอร์มาพบกับผมเช่นเคยครับ Castsmile Channel ครับผม
พี่ขายหัวป่ะน่ะ มีคนขายหัว
แล้วผมก็มา
มีไป
อาจจะมีเสียงท้องนะฮะก็มาเล่น The House สอง ครับผม อ่าผมขอข้าม skip intro แล้วกัน ต่อจาก part แล้วครับ คือ The House หนึ่งไม่มีคอปตูนะ เข้าบ้านเลย ประตูนี้หลอนหนักกว่าเดิมนะ คุณอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะ นะฮะ loading อยู่แป๊บ เข้ามาแล้วครับ ไม่รู้ว่าอะไร วันที่สิบเก้ากันยายนหนึ่งเก้าหกสี่ ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในบ้านหลังนี้ ตอนที่ฉันเข้ามาครั้งครั้งแรก และฉันจะออกไปดีไหมนะจากบ้านหลังนี้ นี่ครอบครัวเขานะ ต้องกดไปเรื่อยครับกดไปเรื่อย อ่ะกดกดกดติดไม่ติดเลย ก็กดไป อืม มาแล้วครับ มาแล้ว เสียงนี้มาบ่อยมากเลยนะ ตรงไหนอ่ะ อ้าวตรงไหนครับจะรู้ไหมเนี่ย มาเลยจ้ะ โอ้ยมาแล้ว มาแล้ว เรนเจอร์เยเวสตี เอ้ยเมื่อกี้กันยายนอยู่เลยแล้วเป็นวันที่สี่มกราคมหนึ่งเก้าหกเก้าด้วย Something is อุ้ย อุ้ยครับ จริงนะ อุ้ย โอ้ย ไปแล้วครับห้องแรก โอ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ห้องที่สอง ฮาร์รี่ไปเพื่อน อุ้ยมาแล้ว อะไรมาไวจังอ่ะ เอ่ม วัดกระดาษใช่ไหม Sorry sorry the I have done a kid please forgive me อืม นั่นไง โอ้ย อ๋อ เมื่อกี้ยังเห็นคนตายอยู่เลยเนี่ย อืม กดตรงไหนอ่ะ อุ้ยไม่ต้องกดเลยมันมาพอดีเลย ห้องสาม ถ้าคนไม่สังเกตนี่จะไม่รู้นะ มามาดูห้องเขาชื่อมา มิลลี่นะฮะอยู่ที่โรงเรียนอะไร ไม่รู้น่าจะไปเกิด น่ะโอ้ยมันมาแล้ว ครับ เขาชอบตอนคืน เขาชอบเล่นการซ่อนแอบมาก เขาซ่อนแอบเก่งที่สุด โอ้โหเก่งครับผมรู้เก่งเก่งเก่งอ่ะเก่งอ่ะ เอ๊ะ เออ เออเดวิดมีไม่เล่น อืมมันมาแล้ว จบยัง มัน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  ผ่านใช่ไหมผ่านแล้วยัง ว้ามึงจะมาผมก็ไม่มาด้วยนะ โอ้ย อาจจะมีคำหยาบตรงนี้นะ โอ้โห โอ้โห อารีนา ก็ตรงไหนบ้างอ่ะ อุ้ยมันมาแล้ว อุ้ย อะไรนะอารีนาโรเชอร์มันก็คือเจ็ด ก็ยังอยู่นะ เอ้ยขอโทษนะขออภัยจริงๆนี่อันนี้ เฮ้ยเร็วๆดิ ขอชื่ออารีนานะฮะ October เอ้ยไม่ใช่อารีนาโรเชอร์ เกิดวันที่แปด ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย เฮ้ยมันยังอยู่อ่ะกูอ่ะ กดตรงไหนอ่ะ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เอ้ยเดี๋ยวหายไปไหน I can't stand to see you like this นี่ครับอ่านตรงนี้ด้วยใช่ไหม โอ้ไฟนี่เปิด เนี่ยมันตรงเนี้ยอ่านหมดแล้วนะ Rest in peace by Rothschild อืม มันต้องมีที่ไหนสักแห่งกันนะ เออมันก็ยังใบเดิมนะ ทำไม หนึ่ง สอง ยี่สิบสี่ถ่ายวันที่สิบสอง ยี่สิบสี่เดือนสิบสอง ครับ ทำไมเหรอ มีอะไร นะ อุ้ย อะไรวะ คือเป็นอย่างนี้ โอ้โห ปวดหัวกับห้องนี้จริงๆไง มาเอาสุดท้ายแล้วครับ ไม่ใช่หนึ่ง เก้า เหมือนมันเล่นเกมแบบ แบบสายลับ ทำไมทำไมถึงฉันต้องฆ่าทำไมแม่ถึงตาย ฉันต้องเลือกชีวิตอยู่ทำไมเพราะอะไร อือหือออกไป slow motion โอ้โห หายไปไหน คืออะไร เอ้ยทำไมมีรอยมือ อยู่ตรงไหนอ่ะ อือหือโอ้ย ปิดหน้าเล่นซ่อนแอบ ทำไมอ่ะ คิดถึงเปิดมาอ้าเปิดหน้าตาขาว ผมได้กุญแจอีก ผมก็ขอจบคลิปนะฮะความสยองขวัญจบแล้วฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะถ้าชอบมากๆก็กด subscribe บ๊ายบาย